เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมมาใน My Escape นะครับผม เรามาดูเหรียญหรือโทเค็นนะครับผมที่เป็นที่น่าจับตามองอยู่พอสมควรนะครับผม ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะอย่าง WeLunch นะครับผมที่รวบรวม Advisor นะครับผม แล้วก็ Crypto Influencer ไว้เยอะมากๆนะครับผมในตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็มี Star Atlas Bo Polyef นะครับผมแล้วก็ Splitter Land นะ Big Time c d u t หลายอันอยู่ในส่วนนี้นะครับผมมันอาจจะเรียกว่าเป็น เหรียญ Altcoin ที่ในอนาคตที่ไม่ธรรมดาก็ได้นะครับผม ยังตอบไม่ได้นะอันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะเว็บไซต์ยังไม่มานะครับถ้าเว็บไซต์มาแล้วยังไงก็ถ้าใครเข้าไปดูก็แจ้งผมด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีติดตามข่าวหลายๆอันก็จะลืมๆกันบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม ในส่วนของเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมันทำเกี่ยวกับอะไรนะครับถ้าบอกว่ามันเป็นโทเค็นโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่แนวเกมนะครับผมเกือบ 100% เลยก็อาจจะว่าได้นะครับผม แต่เราก็ต้องดูในอนาคตนะเพราะว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับผม แน่นอนคือมันคือ multi-chain นั่นแหละ ที่
Guys, we have a
แลกๆเหรียญนะครับผมแลกๆโทเค็นนะ
What's up, guys? We have
เรายังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนของไอตัวโปรเจกต์มันนะครับผมแต่อย่างน้อยๆถ้ามันมีการอัปเดตอะไรเกิดขึ้นมานะก็ตามแล้วก็จะแจ้งข่าวให้ฟังอีกทีนะครับผม มาดูอันที่2นะครับผมอันนี้ Infinity Token นะครับผมมาจากenjin นะ ถ้าใครได้ซื้อ enjin ไว้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลองมานะครับผม ราคาตอนนี้ค่อนข้างดีนะสำหรับคนที่จะ เอามี Polkadot ด้วยนะครับผม Infinity เนี่ยถ้าพูดถึงในระดับของการซื้อขายนะ ผมว่า น่าจะ ได้ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผมเพราะว่าดูจากการสร้างของเขานะครับผมแล้วก็ คนที่ลงทุนในเขานะค่อนข้างเยอะนะครับผม พอเข้าไปดู Twitter เขาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ลงทุนค่อนข้างเยอะมากพอสมควรนะ แต่ไม่ได้หมายถึงว่า holder นะครับผม holder มันปกติอยู่แล้ว ทุนที่ได้มาจาก enjin นะก็น่าจะ ต่อยอดกับ Infinity ได้พอสมควรนะครับผม เอาเนี่ยออก crowdloan มาแล้วนะครับผมและแน่นอนที่สุดว่าถ้าออก crowdloan มา Exchange ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของ ไอตัว Infinity Token นะก็จะมี Binance Kraken KuCoin ก็มีนี่หว่า OKX ก็มีโอเคเราน่าจะได้เห็นกันนะครับผมในไม่ช้านี้ ว่าราคามันอาจจะถีบขึ้นก็ได้ในอนาคตนะครับแล้วก็ game dev ที่ตัว enjin ได้ทำนะครับผมก็น่าจะ ได้เห็นในอนาคตในเวลาใกล้ๆนี้นะ แล้วก็มีเกมอะไรออกมาบ้างวะอ๋อ Infinity Token นี่ Infinity Infinity ชื่อเรียกยากแค่แหละ ถ้าเราจะไปเห็นไอตัวรูปตัวล่างนะครับผมของ Infinity Token นะ น่าจะเป็นช่วง ปีหน้านะครับผมเพราะว่าปีนี้ ก็จะหมดปีแล้วนะครับลองต้องดูนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้างนะมี ในส่วนของไอ้ตัวนี้ทำอะไรบ้างนะครับผมที่เขา เคลมไว้นะมันคือการเก็บ collection NFT เกมแล้วก็ Polkadot Ecosystem นะครับผมถ้าใครใช้ Polkadot อยู่ก็มาใช้ตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ Metaverse ที่เขาเคลมว่าตัวเองจะทำในอนาคตนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะผมว่านะครับ ไม่ได้หมายความว่าโปรเจกต์มันจะดีนะขนาดนั้นนะเพราะว่าเราตอบไม่ได้นะครับว่าโปรเจกต์มันจะดีขนาดไหนนะแต่ตัวเกมก็จะลงในตัวนี้พอสมควรนะครับผม Decentralized The Metaverse นะก็มาดูกันว่าเขาจะได้ขนาดไหนนะครับผม ในอนาคต ถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้านะครับผมก็จะมาแจ้งข่าวกันอีกทีนะครับผมแต่ Enjin ตอนนี้ราคาก็ใกล้ๆกันอยู่บ้างตอนนี้ถ้าจะไม่ผิดขออนุญาตนะครับ เข้าไปดู ไม่ได้ตาม Enjin Coin เหมือนกันนะ ราคา3ดอลนะราคาก็ยังไม่ขึ้นจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับผมจากที่ดูครั้งก่อนนะแต่ถ้าใครซื้อในช่วงเวลานี้ไปนะครับผมในปีก่อนๆนะก็ ค่อนข้างราคาขึ้นสูงพอสมควรนะครับ ถ้าใครจะซื้อในตอนนี้ก็เก็บได้ครับเก็บได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมแต่ ไม่ได้ ไม่อย่าไป all in ขนาดนั้นนะครับผมหรือลงทั้งตัวนะ ก็แบ่งการซื้อออกเป็นช่วงๆนะครับผมในราคาที่มันตกลงก็ซื้อขึ้นก็ซื้อนะครับผมมาต่อกันกับ Acala Token นะครับ Acala Token เนี่ย ตัวโปรเจกต์ยังไม่ออกมานะครับผม คือตอนนี้เนี่ยมัน ออกเป็น crowdloan อย่างเดียวนะ เราไม่รู้ว่าตัวโปรเจกต์ที่ออกมาเนี่ยมันจะเจ๋งขนาดไหนนะครับผมแต่เขาจะสร้างรูปแบบ Meta ขึ้นมานะครับเป็น Ecosystem ของเขานะ ในรูปแบบของการตลาดของเขานะครับผมแล้วก็เทคนิคของเขานะซึ่ง เรามองในภาพรวมนะครับผมว่าโอกาสที่มันจะออกมาเดี๋ยวเขาดู testnet กันนึงนะ อ๋อยังไม่มี testnet นี่หว่า ในราคาที่เห็นในช่วงแรกนะผมว่าน่าจะประมาณ0 0กว่าแต่ไม่แน่ใจว่า0เท่าไหร่นะ 0.0.3 หรือ 0.4 เนี่ยแหละ ในราคาที่ออกมานะของคุสมานะครับผมอยู่ใน network เดียวกันนะ ถามว่าดีไหมนะครับโปรเจกต์ใน Polkadot Dot ก็ราคาขึ้นนะในอนาคตแล้วก็ ICO ของไอ้ตัวนี้ก็น่าสนใจพอสมควรนะครับผมเป็นโปรเจกต์ DeFi นะ เดี๋ยวจะทำคลิปต่างหากนะว่า DeFi CeFi คืออะไรนะครับผมบางทีเวลาพูดไปแล้วถ้ากลับมาอธิบายหลายๆครั้งก็บางคนอาจจะเสียอรรถรสนะครับผมจะ พูดในอีกคลิปหนึ่งนะครับผมให้วางปูพื้นฐานไว้นะ คือบางครั้งคนที่เข้าไปฟังใน YouTube บางคนเขาไม่เข้าใจว่าDeFi คืออะไร CeFi คืออะไรนะครับผมโลกบล็อกเชนคืออะไร คือศัพท์หลายๆอย่างเนี่ยบางคนที่ไม่ได้เข้าไปดูในคริปโตเนี่ย ก็จะงงว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะจะสับสนนะครับผมจริงๆมันไม่มีอะไรมากขนาดนั้นครับผมแล้วผมพยายามทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นะแต่ก็อาจจะไม่ได้ง่ายถึงขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าบางทีเราก็ บอกทุกประเด็นไม่ได้นะครับผม Polygon นะ Polygon ก็เป็นราคาที่ ยังไม่สูงขนาดนั้นนะครับผม Polygon ก็อาจจะพุ่งได้ในอนาคตนะเพราะว่าราคามูลค่าตลาดกับปริมาณโดยรวมของการซื้อขายค่อนข้างเยอะนะครับ อุปทานมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยนะในอุปทานของมันนะครับผมตอนนี้คนเก็บ Polygon เท่าไหร่แล้ววะ200,000 กว่านะครับผมก็ค่อนข้างที่พอสมควรนะคือ เราดู holder เพราะอะไรเพราะส่วนหนึ่งก็คือ holder เนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าคนที่ยังใช้คริปโตยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่าโอกาสในอนาคตมันยังมีอีกพอสมควรนะครับผมก็ไปเข้าไปดูได้นะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจตรงนี้ผมจะทำคลิปแยกออกมานะครับคือ The Oasis Foundation นะครับผม ที่เขาบอกว่าร่วมมือกับFacebook ในการสร้างอัลกอริทึมของ AI นะคือการสร้างโลกเมตาขึ้นมาให้เขานะ ซึ่งผมบอกไม่ได้ว่ามันจะจริงเท็จขนาดไหนนะครับเหมือนกับ พอเข้าไปดูในตัวเอกสารของเขาเนี่ยเขาแค่เกริ่นออกมาเฉยๆนะครับผมว่าเฮ้ยเขามี ความร่วมมือนะสำหรับการทำงานนะครับผมกับ Meta AI ของ Facebook AI นะครับผม ในปีสั้นๆนี้แหละในปีนี้แหละคือปีหน้าน่ะจะได้เห็นเป็นภาพเป็นร่างนะครับผมซึ่งเราบอกไม่ได้ว่าอันนี้คือข่าวที่จะปั่นราคาหรือเปล่านะแต่เวลานี้คนที่ เป็นระดับกองทุนก็มาลงในโรสเยอะมากนะครับผม ก็กะว่าจะเก็บไว้ไม่เสียหายนะเก็บไว้ บางส่วนนะครับผม ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับผมไม่ได้มีอะไรเสียหายนะที่ผมติดตามไว้ก่อนเพราะเผื่อมีอะไรคืบหน้านะครับจะมาแจ้งให้นะครับผม ตัวนี้โปรเจกต์หลักของเขานะครับผมเขาบอกว่าตัวเองจะเป็นยุคใหม่ของโลกนะซึ่งเราก็ยังมองไม่ออกนะครับว่าจะเป็นโลกใหม่ขนาดไหนนะครับผมในส่วนของ รูปแบบที่เขาจะสร้างนะคือเขาจะสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ทั้งเกือบ ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นหรอกแต่เราก็จะได้เห็นว่ารูปแบบของเขามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนในอนาคตนะครับผมก็เดี๋ยวต้องมาดูว่า Rose Token ทำอะไรได้บ้างในอนาคตนะ อีกโปรเจกต์หนึ่งครับ Portal ผมว่าตัว Portal เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ DeFi อันหนึ่งนะที่น่าสนใจ แต่ไม่ได้หมายความว่า คุณจะเข้าไปรีบไป ซื้อโปรเจกต์เลยนะครับผมเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่เรายังไม่เห็นภาพนะเราเห็นแค่ whitelist นะครับผมแล้วแต่มีคนที่เตรียมพร้อมที่จะดัน run โปรเจกต์นี้มาแล้วนะครับผม ในส่วนของราคาของ Portal ผม ไม่เห็นราคาของมัน ในตอนนี้นะครับผมแต่อาจจะ เพราะว่าตัว Portal อันอื่นมันมีของเจ้าอื่นด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันนะ Portal นี้ไม่เกี่ยวนะครับผม เพราะมันเป็นคนละโปรเจกต์กันนะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ ผมไปโยงอันนี้ไม่ใช่นะ ยังไม่เห็นตัว โปรเจกต์ออกมานะครับตอบไม่ได้นะแต่ถ้าเมื่อโปรเจกต์ออกมาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะเข้ามาที่ติดตามให้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เป็น layer 2แล้วนะครับผม ก็อาจจะ น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะแต่เอาจริงมันเกิดขึ้นเยอะมากนะผมบางทีผมก็ตามไม่ทันจริงนะครับผมเพราะว่าพวก finance decentralization เนี่ย decentralize เนี่ย มันเยอะมากนะ ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้ก็มีเกือบๆที่เห็นชัดๆนะ เกือบ 30 แล้วนะครับ 30 เจ้าแล้วนะ 30-40 เจ้าแล้ว เยอะมากนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับผมถ้ามีเหรียญตัวไหนที่น่าสนใจนะ หรือเหรียญตัวไหนที่ ดูมี power นะครับผมก็จะพาเอามาบอกเล่ากันนะครับผมโดยที่อาจจะเร็วนิดนึงนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย การรับข่าวสารทางเดียวมันก็อาจจะ ได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับ ผมก็พยายามย่อยๆเท่าที่ย่อยได้แล้วนะ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะให้ขยายความเหรียญตัวไหนก็มาบอกได้นะครับ ผมก็จะเข้าไปดูอีกทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมเดี๋ยวโปรเจกต์มันออกมาผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมส่องโทเค็นครับผม